เอาแล้ว หย่อมแอลกำลังแรงแผลงฤทธิ์จับตาพื้นที่สีแดง ยี่สิบเก้า จังหวัดเสี่ยงฝนตกหนักถึงหนักมาก คาดหลายอิทธิพลกระทบไทยต่อเนื่อง เจ็ด วันรวด สวัสดีค่ะ วันอาทิตย์ที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาร่วมกันติดตามรายงานสภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา และเว็บไซต์ต่างประเทศ กับหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ หลายฝ่ายต่างจับจ้องอิทธิพลของหย่อมความกดอากาศต่ำ ซึ่งทวีกำลังแรงขึ้นเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง ซึ่งส่งอิทธิพลเหนี่ยวนำดึงดูดทำให้ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมบริเวณประเทศไทยของเรามีกำลังแรงขึ้น ทั้งยังเหนี่ยวนำทำให้ร่องมรสุมมีกำลังแรงพาดผ่านบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทยเราอีกด้วย คาดว่าจะส่งผลกระทบต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ สิบแปด กรกฎาคม ตามประกาศแจ้งเตือนของกรมอุตุนิยมวิทยา ในคลิปนี้เราจะไปร่วมติดตามกันว่า พื้นที่ ยี่สิบเก้า จังหวัดที่เสี่ยงฝนตกหนักถึงหนักมากจะเป็นบริเวณพื้นที่ใด แนวโน้มลักษณะอากาศตลอดทั้ง เจ็ด วันข้างหน้าจะเป็นไปในทิศทางใด อิทธิพลของหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงจะกระทบพื้นที่ใดก่อน และจะมีโอกาสทวีกำลังแรงเป็นถึงพายุดีเปรสชันได้หรือไม่ ไปหาคำตอบพร้อมกันค่ะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจและการติดตามที่มอบให้แอดมิน ขอขอบคุณทุกการแชร์ที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ เชิญติดตามรับชมรับฟังได้เลยค่ะ จากการอัปเดตโมเดลล่าสุดของ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ จะเห็นได้ว่าในวันนี้ร่องมรสุมกำลังแรงได้เลื่อนลงมาพาดผ่านบริเวณตอนบนของภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง ที่ปกคลุมบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลาง ส่วนลมระดับล่างที่ เก้าร้อยยี่สิบห้า เฮกโตปาสคาล หรือลมมรสุม ลมประจำฤดูฝนของเรามีกำลังค่อนข้างแรง หอบนำความชื้นพัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทย และอ่าวไทย สามสาเหตุปัจจัยหลักดังกล่าว เป็นเหตุทำให้ในวันนี้ บริเวณประเทศไทยของเราจะมีฝนเพิ่มขึ้น กับมีฝนตกหนักบางแห่ง โดยจะมีฝนตกหนักมากบางพื้นที่ ในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคใต้ จากโมเดลทุกท่านจะเห็นได้ว่าพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมาก จะปรากฏพื้นที่สีเหลืองเข้มจนถึงสีแดง มีลักษณะกระจายตัวเป็นจุดเป็นหย่อมนะคะ ซึ่งสอดคล้องกับประกาศแจ้งเตือนของกรมอุตุนิยมวิทยาที่ชี้ชัดว่าในวันนี้จะมีพื้นที่เสี่ยงภัยรับมือฝนตกหนักถึงหนักมาก กระจายตัวอยู่ในพื้นที่ ยี่สิบเก้า จังหวัด อันได้แก่บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่จังหวัดหนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม มุกดาหาร ยโสธร กาฬสินธุ์ มหาสารคาม ร้อยเอ็ด อำนาจเจริญ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลางที่จังหวัดกาญจนบุรี และราชบุรี ภาคตะวันออกที่จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ระยอง จันทบุรี และตราด ภาคใต้ที่จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง พังงา และภูเก็ต ซึ่งเมื่อดูโมเดลควบคู่กันไปจะเห็นได้ว่าในช่วงเช้าจะเริ่มมีกลุ่มเมฆฝนเคลื่อนตัวเข้ามาปกคลุม แต่ยังไม่มีโอกาสเกิดฝนได้นะคะ หลังจากนั้นในช่วงบ่ายกลุ่มฝนจะเริ่มก่อตัวเพิ่มมากขึ้น เข้าปกคลุมในทุกภาค ส่งผลทำให้เริ่มมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวทั้งในบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางทางด้านทิศตะวันตก กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ โดยมีโอกาสเกิดฝนตกหนักลักษณะกระจายตัวเป็นจุดเป็นหย่อม หลังจากนั้นกลุ่มฝนยิ่งแผ่กระจายตัวเพิ่มมากขึ้น ตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาเป็นต้นไป จากโมเดลจะเห็นได้ว่าทั่วทั้งประเทศจะถูกปกคลุมด้วยสีฟ้าเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งบริเวณดังกล่าวมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองกระจายตัวในลักษณะเล็กน้อยถึงปานกลาง ส่วนพื้นที่สีเหลืองจนถึงสีแดง มีโอกาสเกิดฝนตกหนักถึงหนักมาก กระจายตัวในบางแห่งนั่นเอง ตามโมเดลจะเห็นได้ว่ายังคงมีฝนฟ้าคะนองต่อเนื่องไปจนถึงเวลา สิบแปดนาฬิกา หลังจากนั้นจะเริ่มเบาบางจางหายลงไป ยกเว้นแต่บริเวณภาคเหนือตอนบน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนและทางด้านทิศตะวันออกของภาค รวมไปถึงบริเวณภาคตะวันออก ที่ยังคงมีฝนตกต่อเนื่อง กับมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งในช่วงค่ำ จากนั้นในช่วงดึก ยังคงมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองบางแห่งในบริเวณภาคเหนือตอนบน และภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ซึ่งเป็นบริเวณที่แนวร่องมรสุมพาดผ่าน ลักษณะของฝนที่ตกแช่ ทั้งยังมีฝนตกหนักถึงหนักมากกระจายตัวเป็นจุดเป็นหย่อม จะส่งผลทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลาก พ่อแม่พี่น้องบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัย โดยเฉพาะในพื้นที่ราบลุ่ม พื้นที่ที่เคยเกิดน้ำท่วมเป็นประจำ พื้นที่ชุมชนเมือง ที่การระบายน้ำไม่ค่อยดี รวมถึงบริเวณพื้นที่ลาดเชิงเขา พื้นที่ใกล้ทางน้ำไหลผ่าน ให้ติดตามสถานการณ์ และเตรียมตัวรับมือเอาไว้ด้วย สืบเนื่องจากลักษณะดังกล่าวจึงส่งผลทำให้ในวันนี้ บริเวณภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดเชียงราย พะเยา น่าน พิษณุโลก และตาก อุณหภูมิต่ำสุดในช่วงเช้าอยู่ที่ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดในตอนกลางวันอยู่ที่ สามสิบหก องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงใต้ที่ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองร้อยละ เจ็ดสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดหนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม มุกดาหาร ยโสธร กาฬสินธุ์ มหาสารคาม ร้อยเอ็ด อำนาจเจริญ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุดในช่วงเช้าอยู่ที่ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดในตอนกลางวันอยู่ที่ สามสิบสี่ องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงใต้ที่ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดกาญจนบุรี และราชบุรี อุณหภูมิต่ำสุดในช่วงเช้าอยู่ที่ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดในตอนกลางวันอยู่ที่ สามสิบห้า องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงใต้ที่ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกวันนี้มีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองร้อยละ เจ็ดสิบ ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุดในช่วงเช้าอยู่ที่ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดในตอนกลางวันอยู่ที่ สามสิบห้า องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงใต้ที่ความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร ห่างฝั่งและบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองร้อยละ เจ็ดสิบ ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงใต้ที่ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร และสุราษฎร์ธานี อุณหภูมิต่ำสุดในช่วงเช้า อยู่ที่ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดในตอนกลางวัน อยู่ที่ สามสิบห้า องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงใต้ที่ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ห่างฝั่งและบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองร้อยละ เจ็ดสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ อุณหภูมิต่ำสุดในช่วงเช้าอยู่ที่ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดในตอนกลางวันอยู่ที่ สามสิบสาม องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงใต้ที่ความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร คลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยที่มีกำลังแรงขึ้น ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวเรือ เดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง โดยเฉพาะเรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันตอนบนและอ่าวไทยตอนบน ควรงดออกจากฝั่งตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป หลังจากนั้นในวันที่ สิบห้าถึงสิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามประกาศแจ้งเตือนของกรมอุตุนิยมวิทยา บริเวณประเทศไทยของเรายังคงมีฝนฟ้าคะนอง กับมีฝนตกหนักในหลายพื้นที่ และมีฝนตกหนักมากบางแห่งอย่างต่อเนื่อง โดยจากโมเดลจะเห็นได้ว่าในช่วงดังกล่าว ร่องมรสุมกำลังแรง ยังคงพาดผ่านในบริเวณภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลาง ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทย และอ่าวไทย ยังคงมีกำลังค่อนข้างแรงอย่างต่อเนื่อง โดยจังหวัดที่คาดว่าจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง ในช่วงวันที่ สิบห้าถึงสิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้แก่บริเวณภาคเหนือที่จังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย พิจิตร พิษณุโลก เพชรบูรณ์ และตาก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือบริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม มุกดาหาร ยโสธร กาฬสินธุ์ ขอนแก่น ชัยภูมิ นครราชสีมา มหาสารคาม ร้อยเอ็ด อำนาจเจริญ บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลางที่จังหวัดนครสวรรค์ ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี ราชบุรี รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกที่จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ภาคใต้ที่จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล ส่วนพื้นที่เสี่ยงภัยในช่วงวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้แก่บริเวณภาคเหนือ ที่จังหวัดเชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก เพชรบูรณ์ และตาก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือบริเวณจังหวัดอุดรธานี สกลนคร นครพนม มุกดาหาร ยโสธร กาฬสินธุ์ ขอนแก่น ร้อยเอ็ด อำนาจเจริญ และอุบลราชธานี ภาคกลางที่จังหวัดกาญจนบุรี สุพรรณบุรี อุทัยธานี ชัยนาท นครสวรรค์ ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง และพระนครศรีอยุธยา ภาคตะวันออกที่จังหวัดฉะเชิงเทรา นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ภาคใต้ที่จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง พังงา และภูเก็ต ซึ่งมาดูโมเดลควบคู่กันไปจะเห็นได้ว่าในช่วงวันที่ สิบห้าถึงสิบแปด กรกฎาคม ฝนฟ้าคะนองที่เกิดขึ้นยังคงมีลักษณะตกแช่ ตกนานเป็นชั่วโมงในบางพื้นที่ ทั้งยังมีฝนตกหนักในหลายพื้นที่ และมีฝนตกหนักมากบางแห่ง พ่อแม่พี่น้องบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัย ที่เคยเกิดน้ำท่วมเป็นประจำ พื้นที่ลาดเชิงเขา ไกลทางน้ำไหลผ่าน พื้นที่ราบลุ่ม และพื้นที่ชุมชนเมือง ให้เฝ้าติดตามสถานการณ์ ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจส่งผลทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลาก ทั้งนี้ให้เฝ้าระวังสัตว์และแมลงมีพิษที่จะติดตามมากับน้ำด้วยนะคะสำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันตอนบนและอ่าวไทยตอนบนจะมีกำลังค่อนข้างแรงตลอดช่วง โดยมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ส่วนทะเลอันดามันตอนล่างและอ่าวไทยตอนล่างจะมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวเรือบริเวณดังกล่าว เดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง เรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบน ควรงดออกจากฝั่งในช่วงวันที่ สิบสี่ถึงสิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หลังจากนั้นเมื่อดูโมเดลต่อเนื่องในวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แม้หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงจะเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งบริเวณประเทศเวียดนามตอนกลาง หลังจากนั้นจะอ่อนกำลังลง และส่วนหนึ่งจะเคลื่อนตัวเข้าสู่ร่องมรสุมที่พาดผ่านบริเวณประเทศไทยของเรา และสลายตัวลงในที่สุด แต่เนื่องจากในช่วงดังกล่าวมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทย และอ่าวไทยยังคงมีกำลังแรง ประกอบกับร่องมรสุมกำลังแรงยังคงพาดผ่านบริเวณภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จึงยังคงส่งผลทำให้บริเวณประเทศไทยของเรายังคงมีฝนฟ้าคะนองอย่างต่อเนื่อง กับมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง พ่อแม่พี่น้องจึงยังคงต้องเฝ้าติดตามสถานการณ์และเตรียมตัวรับมือกับฝนฟ้าคะนองที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง และสภาพอากาศที่แปรปรวนตลอดช่วง เมื่อติดตามแนวโน้มลักษณะอากาศล่วงหน้าร่วมกันแล้ว ขอให้ทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพเอาไว้ด้วยนะคะ หากมีเหตุการณ์ใดๆเปลี่ยนแปลง แอดมินและทีมงานจะติดตามนำรายละเอียด มาอัปเดต แจ้งเตือนให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบ ในคลิปถัดไปค่ะ สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับชมคลิปของเรา ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมคอมเมนต์รายงานสภาพอากาศร่วมกัน กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นการกระจายข่าวสารให้เกิดประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องท่านอื่นๆนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรง เฮงๆรวยๆ ด้วยความรักและห่วงใย จากหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ สวัสดีค่ะ